หากเป็นเรื่องจริงนะครับ คง อยู่นำกันบ่ได้นะครับ ถึงขนาดสิโพสต์ เผาบ้านกันเลยติ นะครับถ้าเป็นเรื่องจริง แล้ว เอฟ ซี เฮาสิว่าจั่งใดครับ มันบ่งบอกถึงความปลอดภัยเลยเด้ครับแบบนี้ การขู่เนาะครับ บางคน มันเอาจริงเลยครับ หากไปกินเหล้าเมายามานะครับ คนซุมื้อแฮ่งวิกลจริตหลายครับบ้า มันสิเฮ็ดหยังมันบ่ได้คิดหลายเด้ครับมันเฮ็ดเลย ถ้ามันเป็นแบบนั้นนี่ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ เฮาต้องซอยกันครับ ถ้าเป็นเรื่องที่ดินจริงๆนะครับ มันเป็นเรื่องภายใน แล้วก็ต้องแก้กันครับ ถ้าแม่นผมบ่ ล้อมรั้วมันสูงๆพู้นแหล้ว ล้อมฮอดกระแสไฟฟ้าพู้นครับ ถ้าสิเว้าแบบ บ่เบิ่งหน้ากันเลย มันสมควรบ่ครับถ้าเป็นเรื่องจริงที่เอาออกมาโพสต์แบบนั้น ถึงขนาดข่มขู่กันบ่แบบ บ่ไว้หน้ากันเลยได้แบบนี้ครับ มันเป็นหยังถึงขนาดนั้นครับ ถึงต้องเฮ็ดแบบนี้เลยบ่ คือบ่ค่อยเว้าค่อยจากันครับ หยังบ่หยังมันก็เป็นญาติพี่น้องกันนะครับ หรือว่าแฮ่งญาติพี่น้องแฮ่งใกล้ชิด แฮ่งมีแต่หวังอยากได้บ่ครับ มันแม่นอยู่เดะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่มรดกอิหยังหลายๆต่างๆนานาเรื่องที่ดอกที่ดินแม้กระทั่งบางคน ฆ่าพ่อฆ่าแม่เจ้าของเพราะหวังมรดกครับ ซุมื้อนี้ครับ จิตใจคนนี่ มันแฮ่งยาก มันเดาใจยากครับ เพราะความโลภความเห็นแก่ตัวของคนมันหลายครับ มันบ่คิดอิหยังให้ดีมันมีหวัง อย่างเดียวคือแก่ได้ อยากได้ อยากได้หลาย จนหลงจนเฮ็ดผิดเด้ครับ เมื่อเฮ็ดผิดมาแล้วไผรับผิดชอบล่ะครับ ตัวเจ้าของก็จริงนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเป็นจั่งใดครับ อย่าง เอฟ ซี นะครับที่ เขามาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าล้อมกำแพงล้อมรั้วสูงๆโลด ล้อมได้นะครับ แต่ถ้าคนมันคิดที่บ่ดีแล้วนี่บ่ มันบ่เซาเดะครับ มันหาแนวเฮ็ดคือเก่าล่ะครับ ถ้ามันสิกลั่นแกล้งกลั่นแกล้งได้เบิดครับ เรื่องนี้ต้องพูดคุยกันนะครับ ถ้าบ่ซั้น มันยากครับ ยากผู้อยู่ แม่นสิพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เฮาสิ ซอยเบิ่งนะครับซอยแง่งอยู่จั่งซี้ก็ตาม คือเฮาบ่ได้อยู่นำตลอดดอกครับ หรือมีผู้ใดสิหาซื้อแถวนั้นนะครับที่สร้างบ้านอยู่แถวนั้น โอ้ ต้องซอยกันครับ ตอนนี้ น่าสิฮู้โตเจ้าของแล้วล่ะครับ ว่าเฮ็ดอิหยังลงไป คนเฮาเนี่ยครับ ความดื้อดึงมันมีอยู่แล้วครับ ถ้าจนได้โพสต์ออกมาก็สิคักอยู่ดอกครับ แฮ่งแสดงการข่มขู่อำนาจบาดใหญ่ คงสิคิดว่าเจ้าของเฮ็ดถูกคนเดียว แล้วใช้อารมณ์ ในการตัดสินปัญหาทั้งหลาย บ่คิดให้ดีก่อน คนเฮาถ้ามันคิดให้ดีนะครับ วิเคราะห์ให้ดีไตร่ตรองให้ดี มันสิบ่เกิดปัญหาเด้ครับ หรือบ่รู้หยังถามผู้รู้ดีกว่าครับ แต่คิดเอง คิดว่าตัวเจ้าของถูกมันก็บ่แม่นครับ เป็นหยัง บ่ว่าสิหนังอิหยังก็ตามนะเป็นหยังเขาถึงมีกุนซือบ่ว่าสิเตะบอลก็ตามครับเขามองเกมอ่านเกมขาดแล้ว เขาถึงบอกว่าให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ ขนาดวางเกม ทุกอย่างแล้ว คนในสนามยังเฮ็ด เอาแต่ใจตัวเจ้าของมันก็บ่ได้ครับ นี่นะครับ ปัญหาภายในครอบครัวนี่เป็นสิ่งที่ ละเอียดอ่อนแล้วก็เว้ายากนะครับ พอมันมีสิ่งใดที่มี ผลประโยชน์อยู่นั่นนะมันยากโลดครับ อย่างน้องนี่ครับ สร้างมาด้วยตัวของตัวเจ้าของเองนี่แหละ ซัวสิได้ซ้ำนี่ ใช้เวลาขนาดใดครับแม้แต่ซุมื้อนี่เวลาหลับตานอนยังบ่ค่อยมีเวลา เพราะต้องทำงานแทบซุมื้อเดินทางตลอด สร้างบ้านไว้ กับเพื่อ อายุหลายขึ้น ก็ต้องกลับมาอยู่บ้านครับ ตอนนี้หาเงินหาค้ำได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดก็ต้องสู้ไปครับ เมื่อมีโอกาสต้องเฮ็ด คนเฮาบ่มีโอกาสง่ายๆเด้อครับ ดิ้นรนร้องขอขนาดใดมันก็บ่ได้เด้อครับโอกาส แล้วก็บุญวาสนามันบ่ส่งมา มันก็บ่ได้ หลายๆคนเป็นศิลปินครับ ร้องเพลงบ่ว่าสิเป็นค่ายใหญ่ค่ายหยังครับ มันก็บ่ได้ดังเด้ครับ บ่แม่นว่าผู้ใดร้องแล้วดังเบิดเลยมันบ่แม่นครับถ้าบ่ซั่นนักร้องทั่วประเทศทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ครับ ดังเบิด มันบ่แม่นนะครับ ต้องเข้าใจว่าน้องนี่สู้มา บอกเลยมาจากดินนี่แหละครับ จนตอนนี้ถือว่าจุดสูงสุดสุดยอดเลยล่ะครับ และต้องเข้าใจแหน่มันบ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆบ่แม่นว่ามื้อสองมื้อแล้วสิได้เลย จักถือกระแสอิหยังมาแหน่ หลายเรื่องหลายราวครับส่วนสิผ่านมาได้ เสียน้ำตา บ่แม่นว่าแต่น้องเด้ครับ เมียน้อยคือกันเด้พ่อเอกคือกันครับ คนก็ว่าครับตะกี้เฮ็ดจั่งใดน้องไปประกวดได้มื้อละสี่ห้าร้อยอยู่เทิงรถแห่ได้มื้อจักบาท นั่นแหละครับ สู้ทุกข์สู้ยากมาพอแฮง กว่าสิมามีบ้านมีซองกว่าสิเฮ็ดส่ำนี้ได้ครับ ที่ดินแม่นสิอยู่ ของเก่าของแก่ของแม่ของปู่ย่าตายายก็ตามนะครับ มันก็ต้องสมควรสิได้ครับ เพราะสิ่งที่หามาใหม่นี่มันหาด้วยแรงกายเจ้าของครับแรงเหงื่อตัวเจ้าของ สิเห็นว่ามีแล้วนี่อยากได้หลายมันก็บ่แม่นหรอกครับ หรือว่าการลุกล้ำอิหยังหลายๆอย่างนะครับ อยู่ใกล้ๆนั่นนะ อย่าเห็นแก่โตนะครับ เห็นแก่ได้หลายมันก็บ่แม่น เห็นว่าคนอื่นมีเนี่ย เฮาก็สิอยากได้หลายกว่ามันบ่แม่นเด้อครับเด้อสิ่งที่ไหนที่เคยแบ่งหรือว่าอิหยังกันน่ะ มันก็ต้องให้ส่ำกัน นี่แหละครับ ญาติพี่น้องหรือว่าไผก็ตามมันผู้เขาไปไกลหรือว่าหยังมันมีผลประโยชน์แอบแฝงมันแฮ่งต้องระวังครับ มันยาก ฮู้บ่ครับว่า เรื่องนี้ เอฟ ซี หลายๆคนให้ความเห็น อย่างหลายเลยครับ คำว่าสู้ๆนี่หลายอยู่แล้ว แต่สิ่งใดที่เป็นการป้องกัน ระวัง อย่าสะวัวหายล้อมคอกครับ ป้องกันก่อน อีหยังก็ตามครับถ้าป้องกันมันบ่ให้เกิดเหตุ มันดีครับ ตำรวจเป็นหยังเขาถึงมีการป้องกัน นะครับสายป้องกันปราบปรามสายสืบสวนเพราะหยังครับ ป้องกันก่อนครับสืบสวนมันคือที่หลังถ้ามันเกิดเหตุแล้วจะมาสืบสวน การป้องกันสำคัญที่สุดเด้อครับ บ่แม่นว่าสืบสวนแล้วจับคนร้ายได้ ถ้าบ่เกิดเหตุนะ ดีที่สุดครับ คิดไหมนะครับ นี่คือ เพิ่นได้เว้าไว้ครับว่าตำรวจเขาก็เป็นแบบนี้ครับ อีหล่าเฮาก็ต้องป้องกันก่อน ก่อนสิมันเกิดเหตุถ้ามันเผาจริงๆนี่มันยากลำบากนะครับ แม้แต่ เอฟ ซี สิแคปข้อความไว้ก็ได้ แคปไว้ก็จริงนะครับ จักสิแม่นบ่แม่นเพิ่นยังบอกอยู่ เพราะฉะนั้นครับเฮาต้องระวังเป็นหูเป็นตาซอยกันครับ